ยิ่งอายุเยอะ ยิ่งได้เยอะ เงินเข้าผู้สูงอายุ วันที่ 9 สิงหาคม 2567 ตรวจสอบวงเงินปี 67 นะคะ เงินเข้าผู้สูงอายุ เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ เข้าวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ยิ่งอายุเยอะ ยิ่งได้เยอะ ตรวจสอบวงเงินปี 2567 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม 2567 เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเยียวยากลุ่มเปราะบาง เงินเข้าบัญชีพร้อมกันทุกวันที่ 10 ของเดือน โดยงวดวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้ เข้าบัญชีจ่ายแบบขั้นบันไดโดยโอนเงินช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ ผู้สูงอายุอายุ 60-69 ปี ได้รับเบี้ยยังชีพจำนวน 600 บาท ผู้สูงอายุ 70-79 ปี จะได้รับ 700 บาท ผู้สูงอายุ 80-89 ปี จะได้รับ 800 บาท ผู้สูงอายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับ 1,000 บาทนะคะ นอกจากนี้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ยังมีเงินอุดหนุนบุตรและเบี้ยผู้พิการ เงินเข้าบัญชีพร้อมกันในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 จ่ายตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้ เงินอุดหนุนบุตร เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ รับเงินอุดหนุนบุตรจำนวน 600 บาท เด็กที่เกิดเดือนสิงหาคม 2561 จะหมดสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเยียวยา และเด็กที่เกิดเดือนกันยายน 2561 จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเป็นก้อนสุดท้าย เนื่องจากมีอายุครบ 6 ขวบตามเงื่อนไข เบี้ยผู้พิการ ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับ 800 บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะรับเบี้ยยังชีพจำนวน 1,000 บาทนะคะ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยคนพิการได้ ผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็ก หรือแอปพลิเคชันทางรัฐ หรือทางบัญชีที่ได้แจ้งเอาไว้ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตรได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชน โทร 082-091-7245 082-037-9767 083-431-3533 และศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ฐากรแนะ 2 ทางออกเงินงบดิจิทัลใช้งบกลาง 4.3 แสนล้าน โอนเงินให้กลุ่มเปราะบางก่อน 30 กันยายนนี้ แนะ 2 ทางออกงบเงินดิจิทัล ฐากร ตัณฑสิทธิ์ ชี้รัฐบาลส่อทำผิดกฎหมายเหตุเสนองบปี 68 มาแล้ว ขอแก้งบปี 68 67 ไม่ได้ แนะ 2 ทางออก งบเงินดิจิทัลใช้งบกลาง 4.3 แสนล้าน โอนเงินให้กลุ่มเปราะบางก่อน 30 กันยายนเพื่อใช้เงิน 1.22 แสนล้านถูกกฎหมาย ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะที่รัฐสภาได้มีการอภิปรายร่างพรบงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 จำนวน 122,000 ล้านบาทวาระ 2 นายฐากร ตัณฑสิทธิ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทย กล่าวอภิปรายว่าเสนอขอปรับลดงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี 2567 จำนวนทั้งสิ้น 100% เนื่องจากสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่นั้นส่อขัดกฎหมาย 2 ฉบับ คือพรบวินัยการเงินการคลัง พศ 2561 มาตรา 21 และพรบวิธีการงบประมาณปี 2561 มาตรา 43 โดยพรบวินัยการเงินการคลัง พศ 2561 มาตรา 21 กำหนดไว้ว่า การจัดทำงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมให้กระทำได้เมื่อมีเหตุผล และความจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายเงินระหว่างปีงบประมาณ โดยไม่สามารถรองบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณถัดไปได้ ความหมายก็คือร่างพรบงบประมาณปี 2568 ในปีหน้าถ้าเสนอเข้ามาแล้ว หมายถึงว่าร่างพรบงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 ไม่สามารถที่จะเสนอเพิ่มเติมเข้ามาได้เนื่องจากรัฐบาลได้เสนองบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ต่อรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายฐากรยังกล่าวด้วยว่าอีกทั้งในคำของงบประมาณนะคะ รายจ่ายเพิ่มเติมปี 67 ของและงบประมาณปี 68 รายการที่เสนอขอเข้ามาเป็นรายการเดียวกัน คือดิจิทัลวอลเล็ตเพราะการเสนอขอตั้งงบปี 68 โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตตั้งไว้ 152,700 ล้านบาทเท่านั้น ไม่สามารถตั้งให้ครอบคลุมงบประมาณทั้งหมด 450,000 ล้านบาท จึงเลี่ยงขอย้อนกลับไปตั้งงบรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี 67 มาอีก 122,000 ล้านบาท การกระทำดังกล่าวนี้ส่อว่าขัดกฎหมาย นายฐากรยังกล่าวด้วยว่าการเสนองบประมาณเพิ่มเติมปี 67 ยังส่อขัดพรบวิธีการงบประมาณ พศ 2561 มาตรา 43 ที่ว่าการขอเบิกเงินจากคลังตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณใดให้กระทำได้แต่เฉพาะในปีงบประมาณนั้นก็คืองบประมาณปี 2567 รัฐบาลจะต้องเบิกเงินให้ทันภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 จะมีข้อยกเว้นในวรรคที่ 2 กรณีที่ไม่สามารถเบิกเงินจากการคลังได้ภายในปีงบประมาณ ให้ขยายเวลาขอเบิกเงินจากคลังได้เฉพาะในกรณีที่หน่วยรับงบประมาณได้ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณ และได้มีการกันเงินเอาไว้ตามระเบียบเกี่ยวกับการเบิกจ่ายจากคลังไปเรียบร้อยแล้ว สรุปก็คือการกระทำได้ต้องมี 2 เงื่อนไขคือ 1. หน่วยรับงบประมาณได้ก่อหนี้ผูกพันเอาไว้ 2. ได้รับการกันเงินจากคลังแล้ว ตามไทม์ไลน์ของเงินดิจิทัล ในกรอบงบประมาณปี 67 เริ่ม 1 ตุลาคม ปี 2566 สิ้นสุดใน 30 กันยายน 2567 วันนี้รัฐบาลได้เสนองบเพิ่มเติมเข้าไปอีก 122,000 ล้านบาท ขณะเดียวกัน รัฐบาลเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนไปแล้ว 1 สิงหาคมนี้ ขอยืนยันว่าไม่ใช่การก่อหนี้ผูกพันแต่ประการใด เพราะการก่อหนี้ผูกพันจะต้องมีการลงนามในสัญญาให้ทันภายใน 30 กันยาเท่านั้น นายฐากรได้กล่าว นายฐากรกล่าวด้วยว่าหากที่ประชาชนมาลงทะเบียนเพื่อยื่นขอเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี่ไม่ใช่การก่อหนี้ผูกพัน งบประมาณดังกล่าวจะต้องตกไปอย่างไรก็ตามได้เสนอทางออกให้ดิจิทัลวอลเล็ตว่าถ้าไม่ทัน 30 กันยายน 2567 สามารถทำได้ก็คือ 1. ใช้เงินที่รัฐ กันเอาไว้จากงบกลางจำนวน 430,000 ล้านบาท 2. เงินจากงบเพิ่มเติมปี 67 อีก 122,000 ล้านบาท รัฐบาลแจกเงินดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือเงินสดให้ประชาชนจำนวน 16.5 ล้านคนในกลุ่มเปราะบางให้เสร็จก่อน 30 กันยายนนี้ และจะทำให้เงินดังกล่าวสามารถใช้ได้ถูกต้องตามระเบียบนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ